ประวัติ Jack Ma ผู้ก่อตั้งอาณาจักร Alibaba Group บริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลก ไม่มีใครที่แทบจะไม่รู้จัก Jack Ma ที่เป็นผู้ก่อตั้งบริษัท eCommerce ยักษ์ใหญ่อย่าง Alibaba ที่โด่งดังไปทั่วโลก วันนี้เราจะมาทำความรู้จักและเล่าถึง Key Success ของเขากันนะครับ Interest Pro ระบบเจาะกลุ่มเป้าหมาย Facebook อัตโนมัติ ที่จะช่วยแสดงความสนใจที่ Facebook ซ่อนอยู่และหากลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงสำหรับธุรกิจของคุณ โดยใช้ API ของ Facebook ในการค้นหา ช่วยลดต้นทุนค่าโฆษณามากกว่า 30% และเพิ่มยอดขายให้ธุรกิจของคุณ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.interestpro.co ในวัยเด็กของแจ็ค หม่า เขาไม่ได้เกิดในครอบครัวที่มีฐานะดีสักเท่าไหร่นัก แถมชีวิตของเขาเรียกได้ว่ารันทดแบบสุดๆอีกด้วย ตอนเรียนอนุบาลก็ซ้ำชั้นถึง 7 ปีกันเลยทีเดียว สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากคนอื่นนั่นก็คือ ในช่วงเวลาตอนเช้าเขาจะใช้เวลาประมาณ 40 นาทีถึง 1 ชั่วโมง ในการไปที่หน้าโรงแรม และเสนอตัวเองเป็นไกด์นำเที่ยวแบบฟรีๆ หลังจากเรียนจบแล้ว แจ็ค หม่าก็ได้ไปสมัครงานมากมายหลายที่ แต่ก็โดนปฏิเสธมาทั้งหมด ซึ่งไอเฮียแจ็คเขาก็ไปสมัครทั้ง KFC ตำรวจ และอื่นๆ อีกมากมาย ก็โดนปฏิเสธทั้งหมด และมีอยู่วันหนึ่งไปสมัครงานที่โรงแรมกับลูกพี่ลูกน้อง ก็กลายเป็นว่าคนอื่นได้งานหมด ยกเว้นเฮียแจ็คเพียงคนเดียวเท่านั้น การล้มเหลวมาหลายครั้งเป็นจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ของแจ็ค หม่า จากการที่ถูกปฏิเสธงานมาหลายที่ งานแรกที่เขาได้รับก็คือการเป็นครูสอนในมหาวิทยาลัยหางโจว ทำงานอยู่ได้ 5 ปีก็ลาออก ในจังหวะที่ได้ลาออกก็ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับโลกอินเทอร์เน็ตตอนที่แจ็ค หม่าได้ไปสหรัฐอเมริกา เมื่อใช้งานและลองค้นหาเกี่ยวกับประเทศจีน ปรากฏว่าแทบจะไม่มีข้อมูลของประเทศจีนเลยแม้แต่น้อย ถึงแม้ว่าสินค้าส่วนใหญ่จะถูกผลิตในจีนก็ตาม แต่ก็ไม่ได้รับการพูดถึง และเมื่อแจ็ค หม่ากลับมาที่จีนแล้ว จึงได้ร่วมลงทุนกับเพื่อนจนได้เงินมามากกว่า 20,000 และเริ่มก่อตั้ง China Yellow Page ที่เป็นเว็บไซต์รวมข้อมูลต่างๆ เช่น ชื่อบริษัท เบอร์โทร และสินค้าไว้บนเว็บไซต์ ทำให้ China Yellow Page มีผลตอบรับดีมาก เพียงแค่ 3 ปีก็สามารถทำเงินไปได้กว่า 24 ล้านบาท และยังมีรัฐบาลเป็นหุ้นส่วนอีกด้วย แต่ตรงนี้แจ็ค หม่าเองก็เลือกที่จะทิ้งมันไว้อยู่ด้านหลัง และเริ่มต้นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่มีชื่อเสียงในระดับโลก หลังจากที่แจ็ค หม่าได้เดินออกมาจาก China Yellow Page แล้ว เขาก็เริ่มธุรกิจใหม่ด้วยเงินของเขาเอง ภายใต้ชื่อ Alibaba โดยมีจุดมุ่งหมายก็คือการเป็นแพลตฟอร์ม e-commerce ในจีนให้ได้ ช่วงแรกนั้นแจ็ค หม่าก็พยายามนำเสนอแผนธุรกิจให้กับหลายๆ ธนาคาร เพื่อกู้ยืมเงินมาเพื่อพัฒนาธุรกิจต่อ แต่ถูกมองว่า business model นี้เป็นไปได้ค่อนข้างยาก ทำให้เฮียแจ็คก็ต้องคอตกคอพับกลับบ้านไปอยู่หลายครั้งเลยทีเดียว หลังจากเวลาผ่านไป 4 ปี ทาง Alibaba ก็ได้เปิดตัว Taobao ที่เป็นแพลตฟอร์ม e-commerce แบบ B2B รวมถึงแบบ B2C ด้วย และได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม โดยเปิดให้ธุรกิจพ่อค้าแม่ค้าได้เข้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันบนแพลตฟอร์ม Alibaba นอกจากแพลตฟอร์ม e-commerce แล้ว ก็ยังได้เปิดตัว Alipay ระบบรับชำระเงินที่คล้ายกับ PayPal อีกด้วย ปัจจุบันนี้ Alibaba มีทั้ง Tmall เว่ยป๋อ โยกู ที่เป็นทั้งแพลตฟอร์มให้บริการคล้ายกับพวกโซเชียลมีเดีย อย่าง Facebook YouTube รวมถึงแจ็ค หม่าเองก็ได้เข้าซื้อ Lazada ไปด้วย จึงกลายเป็นเจ้าของ Lazada ในทุกประเทศที่ดำเนินการอยู่ทันที เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเขี้ยวเล็บที่ทำให้ Alibaba Group มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นอีกด้วย สิ่งที่สร้างความน่าสนใจไปทั่วโลกก็คือ การที่เฮียแจ็ค หม่าของเราซื้อกิจการจาก KFC ในจีน ช่วงนั้นในโลกออนไลน์ก็มีการแซวกันว่าที่ซื้อ KFC ก็เพราะว่าหมั่นไส้ ตอนที่ไปสมัครงานเมื่อก่อนแล้ว คนที่ไปสมัครวันนั้นได้งานทั้ง 23 คนเลย แต่ตัวเองไม่ได้งานคนเดียวหรือเปล่า
What?
แต่จริงๆ แล้วแอดมินว่าแจ็ค หม่าเองก็คงเล็งเห็นโอกาสในการเติบโต และการขยับขยายจึงได้ตัดสินใจซื้อกิจการ KFC ต่อจากยัมแบรนด์มากกว่า Key Success ของแจ็ค หม่าที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จได้อย่างยิ่งยวดก็คือ ข้อที่ 1 เลย เขาไม่ยอมแพ้กับการถูกปฏิเสธ ถึงแม้ว่าเขาจะถูกปฏิเสธมาอย่างมากมาย แต่กลับกลายว่าเขาไม่ยอมแพ้ และเปลี่ยนคำปฏิเสธนั้นให้กลายเป็นแรงบันดาลใจ ข้อที่ 2 หาสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจ แจ็ค หม่าเคยได้ให้สัมภาษณ์ว่าได้เรียนรู้จากการพูดจากหนังในเรื่อง Bodyguard และหนังเรื่องที่เขาชอบมากที่สุดนั่นก็คือ Forrest Gump ข้อที่ 3 โฟกัสกับสิ่งที่ใช่ และพูดคำว่าไม่หากไม่ได้อยู่ในเป้าหมายของคุณ ในแต่ละวันเองแจ็ค หม่าก็ต้องพบผู้คนจำนวนมาก และก็มีโอกาสที่หยิบยื่นมาให้เขาอย่างมากมาย แต่เขาเลือกสิ่งที่ใช่กับธุรกิจของเขาเพียงเท่านั้น และเลือกปฏิเสธในสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป แม้ในตอนนี้แจ็ค หม่าเจ้าพ่อแห่งวงการอาลีบาบากรุ๊ปจะได้วางมือไปแล้ว และให้แดเนียลจางขึ้นมาเป็น CEO คนใหม่ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความยิ่งใหญ่ของอาลีบาบาลดลงไปเลย เราต้องมาตามดูกันต่อนะครับว่าจะมีอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับด้านการตลาดของ Alibaba Group อีกหรือไม่ เกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆนะครับ รู้หรือไม่ว่าวันที่ 11.11 เป็นวันคนโสด และเป็นวันแรกที่อาลีบาบาจัดโปรขายสินค้าตั้งแต่วินาทีแรก จนถึงวินาทีสุดท้ายของวัน จนทำให้วันนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จของอาลีบาบาไปเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของแจ็ค หม่าผู้เป็นเจ้าแห่ง Alibaba Group ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง Marketing in Secret ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ